สวัสดีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันส่งท้ายปีเก่า แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่ สิ่งที่จะทำในปีนี้ก็คือการไปจำศีลปฏิบัติธรรม จริงๆไม่เรียกว่าปฏิบัติธรรมหรอก จำศีลเฉยๆ แล้วก็ พอยต์ หลักของเราในการที่จะไปในครั้งนี้ก็คือ ไม่ได้จะไปแบบเอาธรรมะอะไรกลับมา ไม่ได้จะไปคิดจะไปทบทวนตัวเองอะไรมากมายเลย คือแค่อยากหยุดเล่นโทรศัพท์ เพราะรู้สึกว่าตัวเองติดโทรศัพท์มากเกินไป เข้าแบบจับทีนึงแม้แต่แบบวันทำงานใช่ไหม พอมีเวลาว่างปุ๊บ บางทีในช่วงแค่เวลาไม่กี่นาทีอะ เราแบบสวิตช์ข้ามแอปไปแบบเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม จากที่จะแบบเข้าแค่ Facebook ก็จะแบบไปแบบจนครบทุกแอปแล้วถึงจะกลับมา ถึงจะวางอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า อืม มัน มัน มันไม่ไหว รู้สึกว่าเราอะติดเยอะเกินไป แล้วก็มันทำให้เราแบบไม่มีสติ แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่า อ่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเราด้วยแหละ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันก็ทำให้เราแบบไม่มีสติไปด้วย มันก็ทีนี้พอมันรวมกัน มันก็ทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวเราที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ได้แล้วนะ บางเรื่องที่แบบ อ่ะ ทำไปแล้วก็จะมาคิดทีหลังว่า อ่ะ เหรอ อะไรแบบเนี้ย เป็นแบบนี้ตลอด หลายเรื่องมาก ทั้งแบบบางทีแบบ เออ มันก็เป็น ถ้ามัน ถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวเองมันก็ไม่เท่าไหร่เนาะ แต่บางทีมันเป็นการกระทำที่เราไปทำกับอีกฝ่ายนึงอะไรเงี้ย แล้วพอแบบเหมือนกับมันมี มันมี มันมีคนอีกคนนึงที่แบบรับการกระทำของเรา มันก็ทำให้มันรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะผิดเปล่าวะ เรานี่แหละมันรู้สึกผิดตัวเอง รู้สึกผิดกับตัวเองอีก ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันไม่มีสติเกินไป ก็เลยอยากจะไปแบบตัดไปจริงๆ แล้วก็การไปครั้งนี้ก็คือไม่ได้ตั้งใจ ก็คือพูดอะ พูด พูดแล้วทีนี้ก็ไปถาม ไปถามแม่ชีที่วัด แล้วเขาก็บอกว่า เออ มา มาวันนี้ละกันอะไรเงี้ย ก็เลยโอเคค่ะ ไปก็ไป ก็จะเป็นเวลาสองวันก็คือ สามสิบเอ็ด กับหนึ่ง จริงๆเขาแบบก็อยากจะให้สอง ให้ถึงสามวันแหละ แต่ว่าเราวันที่สองเราก็ไม่ว่าง ก็เลยเอาแค่สองวันเท่าที่ตัวเองทำได้ ก็อย่างที่บอกว่าไม่เน้นแบบ ไม่เน้นได้ธรรมะได้อะไรกลับมา แต่ว่าเน้นไปที่การแบบจะตัดขาดจากโลกโซเชียลไปเลย แล้วก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาแบบที่คนแก่เขาทำกัน แบบที่คนแบบคนเหมือนกับที่ไม่มีโซเชียลไม่มีโทรศัพท์เขาทำกันอะว่าเขาแบบเขาจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะขาดใจหรือเปล่า เพราะว่ามันก็เป็นเวลานานมากปกติก็คือจะต้องมีอะไรดูตลอดเวลา แต่นี่จะแบบจะไม่ดูอะไรเลย จะแบบ จะปล่อยไปตาม ไปตามที่เป็น ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดผลยังไงเนาะ แต่ว่าดูดิ ก่อนที่จะไปทำโซเชียลดีท็อกก็ ต้องลงโซเชียลก่อน จริงๆไม่ได้ทำแบบเป็นคอนเทนต์อะไรแบบจริงจังหรอก แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นคอนเทนต์ได้ มันเป็นเนื้อหาได้ก็เออ ก็ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเซฟไว้ก่อน ถ่ายไว้ก่อนละกัน ไม่รู้ว่าหลังจากที่เราไปปฏิบัติธรรม ออกมาแล้วเราจะ อ้าว ไม่เรียกว่าปฏิบัติธรรมด้วย เพราะว่ามันไม่ใช่คอร์สเนาะ มันเป็นแบบจำศีลธรรมดาอะไรเงี้ย ก็ถือศีลธรรมดา เลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ที่ทำแบบนี้ได้ เพราะว่ามันหยุดเยอะด้วย เพราะว่าจริงๆก็เป็นคนที่แบบห่วงวันหยุดอะ คือแบบ คืออยากจะอยู่สบายๆ อยากจะอยู่เฉยๆ ซึ่งความจริงมันก็ไม่เฉยหรอก ถ้าสมมติว่าวันหยุดทีไรปุ๊บก็คือออกจากบ้านทันที ไปเลย อยากไปไหนก็ไปเลยแบบเนี้ย ก็ โอ้โอ เลยทางเดียวเห็นไหม เห็นไหม ว่าสติ สติมันแบบ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนก่อน <sighs> ก็จะเป็นแบบนี้ ก็เลยรู้สึกว่า เออ มัน มันเกินไปแล้วเราอะ มันเกินไป ก็ เออ เดี๋ยวก็ไป ไปลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อาจจะติดใจก็ได้ หรือว่าอาจจะแบบเป็นแค่ครั้งเดียว ครั้งแรกและครั้งเดียวหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็คิดว่ามันก็ต้องมีอะไรแบบดีขึ้นแหละ อย่างน้อยแบบ อ่ะ สมองเรามันจะได้หยุดจัดระเบียบ สักทีว่า เออ มันเป็นยังไง มันแบบ มันควรพักนะ มันอะไรนะ ประมาณนี้ โอเค ถึงละ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันปีหน้า แล้วก็จะมารีแอคว่ามันจะแบบ มันจะเกิดอะไรขึ้น